สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ ซี แฟนช่องพารวย ที่กำลังติดตามรับรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่าทั้งสมาชิกคนเก่าคนใหม่นะ วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกหก วัน สุดท้ายแล้ว จะเริ่มตัดสินกันแล้วตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปเนี่ยถึงเย็นพรุ่งนี้อีกนะ อ่ะเลขจะมาตัวไหน ในงวดนี้นะฮะอันจะเป็นส่วนมากเยอะ ถ้าสลาก เอ็น สาม แอล หก ออกมาเมื่อไหร่นะฮะ เลขอันพวกนี้ระวังไว้ให้ดีนะฮะจะไม่ได้อันนะฮะจะไม่ นะครับ ทุ่มทุนมหาศาล ฝ่ายประชาชนน่ะ จะตกเข้าไปไม่ต่ำกว่า แสนล้านนะฮะ ส่วนแบ่งรายได้นะแสนล้านเนี่ย ไปสู่ภาครัฐประมาณสามหมื่นล้าน สามหมื่นล้านบาทนะฮะอีกหกหมื่นล้านเนี่ย ก็จะมาตกมาเป็นส่วนแบ่ง นะของผู้ที่ชอบวงการหวยๆนะฮะ อ่ะรอดูถ้าตัวนี้คลอดออกมาเมื่อไหร่แล้วหนาวนะ เออเลขอันจะไม่มีความหมายกับผู้คนต่อไปอีกแล้วอ้าว มาชม คลิปสูตรจับบนนะสูตรนี้เดินหน้าหกแต้ม แล้วก็ใช้เลขแทนกันหกแต้มหกหลักนั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายใช้เลขสแลดกันสามขั้นตอนนะ เดินดีมาสามงวดแล้วอ่าชมนะ แต่ปู่เยี่ยมจะทำให้ดูแบบ ขยับไปอีกนิดหนึ่งนะ แบบเดียวกันนี่แหละสองครั้งนะแต่ละงวดอ่าตามชม นะมันจะหมดเวลาซะก่อนนะ เอาสีไหนเขียนสีน้ำเงินอ่าสีเขียวนะ หรือสีแดงดีอ่าดูนะครับผม สีแดงพอไหวไหม จะได้น้อยลงนะ หนึ่งสองสามทำไว้สามช่องนะสูตรจับบนเดินหน้าไปหกแต้มแทนกันหกแต้มแทนกันหกหลัก เดินหน้าหกตัวแทนกันหกตัวสแลดอีก หนึ่งสแลดนะฮะ เอาสีไหนเขียนดี เอาสีใหญ่ๆดีกว่านะ จะได้ชัดเจนนะครับผม สองจะทวนให้สามงวดนะสองเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งกับ เก้าสองนะ ใช้เลขเดินหน้าหลักหน่วยหนึ่งนี่แหละมานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นั่น เข้าข้อที่หนึ่งแล้วนะเดินหน้าหกหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบหกตัวพอดี ต่อไปบรรทัดที่สองใช้เลขแทนกันนะ หกตัวอ่าแทนยังไงนะ เอฟ ซี เขียนมา อ่างงงเลขแทนกันนี่แหละเขียนให้ดูหน่อยนะหนึ่งสองก็เป็นหกเจ็ดนะ สามสี่ก็แปดเก้าห้าหกก็เป็น ศูนย์หนึ่ง อ่าเราจะใช้เลข สแลชกันขั้นตอนสแลชนะสแลชตรงไหนทำให้ดูหน่อยสแลชกันสแลชกันนะอ่าคนละสีนะสแลชตรงนี้นะ ไปหาตรงนี้นะฮะ ปั๊บนี่อ่ะ ขั้นตอนนี้เสร็จนะ ต่อไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าว ขีดเส้นตรงนี้นะเห็นไหมขีดเส้นตรงนี้ ห้าหกเราเอาเราเอามาสามสี่มาตั้งใหม่ตรงนี้นะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าใช้เลขแทนกันอีกช่องหนึ่งนะ แทนกันได้ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวขอเป็นสีนี้ดีกว่าอ่าสามสี่ แทนกันได้แปดเก้าห้าหก อ่าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดก็สองสาม อ่าสแลชกันดูสิสแลชก็ศูนย์หนึ่งมาเจ็ดแปดอ่ามาตรงนี้นะสแลชกันเสร็จนะจับเลขนะครับผมได้กี่ตัว อ่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้จะได้ แปดเก้าไปหาห้าหกนะก็จะได้ที่ แปดห้าแปดหก เก้าห้าเก้าหก กลุ่มนี้ศูนย์หนึ่งไปหาหนึ่งเจ็ดก็ได้ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ได้เลขแปดตัวครับผม อ่ะเข้าไหมเข้าไหมเข้า นะครับผมอ่ะเรามาดู ตัวที่สองนะใช้สีน้ำเงินเหมือนเดิม งวดที่สองห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ อ่าเราเดินเลขไปหกหลักลองดูเริ่มจากเจ็ดนะเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าสแลชกันดูสิ แทนกันดูสิแทนกันได้ยังไง แทนกันก็ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้อ่า เขียนไปเลยเจ็ดแปดแทนด้วยสองกับสาม เก้าศูนย์แทนด้วยสี่กับห้า หนึ่งสองแทนด้วยหกกับเจ็ด อ่าถูกต้องนะ อ่ายังไม่เสร็จในช่องเดียวกันนะครับผม เราเอาเก้าศูนย์เนี่ยมาตั้งเริ่มต้นอีกทีหนึ่งอ่าตรงนี้มันขีดเส้น ขีดเส้นกั้นไว้นะห้องที่หนึ่งห้องที่สองนะ เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ แทนกันแทนกัน ขั้นที่สองแทนกัน เก้าศูนย์ก็สี่ห้า หนึ่งสองก็หกเจ็ดสามสี่ก็แปดเก้า อ่าทีนี้เราลองสแลดกันนะ สี่ห้าสแลดไปหาหนึ่งสอง หกเจ็ดสแลดไปหาสามสี่ จับลองดูนะสี่ห้าได้ตัวไหนครับ สี่หนึ่งสี่สอง ห้าหนึ่งห้าสอง อ่าฝั่งนี้ได้หกสามหกสี่ นี่นะหกเจ็ดไปหาสามสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ ผลออกห้าสองครับผม แปดตัวนะได้ห้าสองเอางวดนี้งวดนี้ งวดนี้งวดไหนล่ะ สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองครับผม เลขล่าง ห้าห้านะ เรามาสแลดกันลองดูใช้สีเขียวนะเขียน ใช้หลักสองนะสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดอ่าเรามาดูว่า เราจะ นี่นะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าต่อไป เลขแทนกันนะขั้นตอนที่สองนี่เลขแทนกัน ได้เท่าไหร่ สองสามก็เจ็ดแปด สี่ห้าก็เก้าศูนย์หกเจ็ดก็หนึ่งสอง จะสแลดกันตรงไหนครับผม จะสแลดกันตรงนี้นะ เก้าศูนย์ไปหาหกเจ็ด ต่อไปเอาสี่ห้ามาตั้งตรงนี้นะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แทนกันดูสิ ได้ตัวไหน แทนกันก็ต้องเอาตัวนี้ลงมานะแทน สี่ห้าก็เก้าศูนย์หกเจ็ดก็หนึ่งสอง แปดเก้าก็สามสี่อ่าจะสแลดกันละสแลดตัวไหน หนึ่งสองหาแปดเก้าครับผมไปที่แปดเก้า ได้เลขตัวไหนอ้าวสแลดช่องนี้เก้าศูนย์หกเจ็ด เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ด อ่าฝั่งนี้หนึ่งสองไปหาแปดเก้าได้ตัวไหนครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองแปดสองเก้าอ่า ชอบตัวไหน เราก็ต้องมาดูเทียบว่ามันชอบบอกทางไหนดี เออออกฝั่งนี้นะสองตัวสุดท้ายฝั่งนี้อันนี้สองตัวข้างหน้าฝั่งนี้ อ่ะ งวดนี้นะ จะวงกลมที่ศูนย์หก ศูนย์หกน่าจะมานะศูนย์เจ็ด สองแปดสองเก้าให้ไปสี่ชุดครับผม จับมัดคอกันดีไหม ในชุดนี้ มัดคอเป็นเลขชุดสามตัวนะ สามศูนย์หกแปดศูนย์หก แปดศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด อ่ะสองแปดสองเก้าให้ไปล่างกันแล้วกัน อ่ากลับให้พร้อมนะ บนล่างนะสองแปดสองเก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่าหมดเวลาพอดีครับผม ใช้เวลาไปสิบเอ็ดนาทีนะสูตรจับบนเดินหน้าหกตัว แทนกันหกตัวแล้วก็สแลดหนึ่งครั้งนะ ได้ตัวเลขออกมาที่ตัวนี้นะ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะชอบที่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองแปดสองเก้านะ สามศูนย์หกแปดศูนย์หกแปดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด เอาละพระจ่าครับผมขอให้โชคดีกันนะ วันที่สิบห้าพอดีหาไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี อ่าอย่าลืมศูนย์หกหกศูนย์นะ ถ้าศูนย์เจ็ดอันก็เอาหกศูนย์ศูนย์หก อ่าไปแล้วนะครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับผมหวัดดีครับ